ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับงานจัดกิจกรรมฉลองปีใหม่ที่คฤหาสน์สุดหรูของมาดามแป้ง งานนี้บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยจับตามองเพราะมีนางเอกเบอร์ต้นจากทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ เดินทางมาร่วมงานฉลองในครั้งนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำสะดุดตาไม่น้อย นั่นก็คือของขวัญนะคะที่จะใช้ในการจับฉลากในครั้งนี้ บอกเลยว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีแต่ของขวัญแบรนด์เนมแบรนด์ดังทั้งนั้น มูลค่าเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลักแสนเลยทีเดียว งานนี้นะคะของขวัญจะตะลึงตาแตกขนาดไหน ติดตามชมได้จากข่าวนี้เลยค่ะ
จากกรณีที่มาดามแป้งหรือคุณนวลพรรณ ล่ำซำนั้นได้เปิดคฤหาสน์สุดหรูต้อนรับเหล่าทัพซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย อาทิเช่น อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ เชอรี่เข็มอัปสร นุ่นวรนุช แอนทองประสม สิริต้าเจนเซ่น นัทมีเรีย หมอช้าง หนุ่มต่อธนภพ และแอฟทักษอร ภักสุขเจริญ ที่พานนกุลมาด้วยในงานนี้ และต้องบอกเลยนะคะว่าจุดไฮไลท์ที่หลายคนเนี้ยรอคอยก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากจะเป็นช่วงที่จับฉลากของขวัญ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าแต่ละชิ้นนั้นมีมูลค่าหลักแสนกันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้นะคะขอบอกว่ารางวัลใหญ่ที่สุดในงานน่ะนั่นก็คือทองคำมูลค่ากว่า 30 บาทนะคะ โดยผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่งานนี้นะคะ ก็คือคุณแอฟทักษอร ภักสุขเจริญนั่นเอง และขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะพาทุกๆท่านมาเปิดของขวัญหรูจากคฤหาสน์ของมาดามแป้ง ที่ขอบอกเลยว่าไม่ว่าเราจะจับฉลากได้ของอะไร งานนี้ไม่มีเสียใจเป็นอย่างแน่นอน เพราะงานนี้นะคะของขวัญในการจับฉลากในงาน ก็ประกอบไปด้วยของแบรนด์เนมหรูนะคะ อาทิเช่น นาฬิกาโรเล็กซ์กำไลนาฬิกาแอร์เมส กระเป๋าหรูจากแบรนด์ดิออร์เครื่องประดับจากแบรนด์หรูคาเทีย และนี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่แบบขอบอกเลยว่าเป็นแค่น้ำจิ้มแค่นั้นเอง งานนี้ขอบอกเลยว่าอลังการสมฐานะมาดามแป้งจริงๆเลยจ้า